สวัสดีครับผมปอนนะครับจากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดและที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์วันนี้ผมมีตัว Next Gen นะครับเป็นตัว Wildtrak สิบ Speed ราคาขายนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีนี้จะเพิ่ม หมื่น นะจากหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในรุ่น Wildtrak ตัวนี้จะมีทั้งหมดหกสีให้เลือกนะครับก็จะมีสีบรอนซ์เงินนะครับสีเทาดำสีดำสีขาวมุกสีส้มสีเหลืองนะครับสีขาวมุกสีส้มสีเหลืองเพิ่มสีละ หมื่น นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันนะครับแรงบิด ก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าคันนี้ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับคันนี้เราได้เปลี่ยนตัวกระจังหน้าใหม่นะครับเป็นแบบตัวแร็ปเตอร์นะครับตัว FORD นะครับก็จะเป็นสีดำนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวกระจังนะกระจังหน้าเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็จะมีไฟสิวสามดวงสีส้ม สวยๆแบบนี้เลยนะครับตัว FORD ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะทำสีขาวสีแดงเลือกได้เช่นกันนะครับในส่วนของตัว Wildtrak นะครับก็อย่างที่ผมบอกคือ ตัวกันชนหน้าเนี่ยจะเป็นสีเทากันนะครับหรือสีเทากาไฟที่เราเรียกกันนะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak แบบนี้เลยในส่วนของตัวชายล่างนะครับปกติเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้เราได้พ่นเป็นสีดำด้านนะครับตัดเพื่อให้หน้ารถมันดูคมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Wildtrak อย่างที่ผมบอกจะเป็นตัวสิบ Speed เนี่ยจะมีพวกตัวชุดเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับทั้งหมดสี่จุดนะครับเป็นตัวเตือนกันชนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Full Option นะเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยในส่วนของตัวไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับปกติจะมีไฟ Daytime วิ่งกลางวันนะครับคันนี้เราอัปเกรดใหม่นะครับเป็นแบบไม่ไข่ปลานะครับเป็นสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งนะครับสวยๆแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกนะครับในรุ่นของ Wildtrak นะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับตัวนี้ก็ให้แสงสว่างค่อนข้างสูงนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกัน ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับซุ้มล้อนะครับก็จะเป็นซุ้มล้อสามนิ้วนะ เป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็ Next Gen ติดจากโรงงานเลย ในส่วนของตัวล้อแม็กรุ่น Wildtrak นะครับก็จะเป็นล้อขนาดสิบแปดนิ้วตัวนี้จะเป็นล้อเดิมนะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนยางใหม่ตัวนี้จะเป็นยาง Cooper นะครับ Cooper จะเป็นตัวรุ่น เอ ที สาม นะครับตัวนี้ก็ซีรีส์ยางนะครับอยู่ที่สองหกห้า หกห้า สิบแปดนะครับตัวซีรีส์ยางเนี่ยน่าจะกว้างกว่าของเดิมของเดิมในรุ่น Wildtrak เนี่ยจะเป็นซีรีส์ยางสองห้าห้านะครับคันนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นสองหกห้า Cooper วิ่งนิ่มๆดอกยางสวยๆแบบนี้เลยเป็นยาง เอ ที ด้วยนะครับ ช่วงล่างก็คันนี้เดิมๆนะครับทั้งหมดเลยเดิมๆทั้งหมด ในส่วนของตัวโลโก้แก้มนะครับในรุ่น Bi-Turbo นะครับมันจะมีสัญลักษณ์บอกเลยว่าเป็น Bi-Turbo นะครับสำหรับตัว Wildtrak กระจกมองข้างนะครับรุ่นนี้ก็จะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาอ่าอย่างที่บอกตัวนี้มันจะเป็นรุ่น Bi-Turbo นะมันจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะจะมีที่กระจังหน้านะครับกระจกมองข้างแล้วก็ด้านท้ายนะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเทากันหรือสีเทากาไฟนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกได้เลย ตัวมือเปิดในรุ่น Wildtrak นะครับก็จะเป็นสีตัวรถนะอย่างคันนี้เป็นสีขาวมุกตัวมือเปิดประตูจะเป็นขาวมุกนะครับเสริมหล่อด้วยตัวเบ้ากันรอยนะครับ ด้านบนราวหลังคานะครับปกติเนี่ยราวหลังคา Wildtrak จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับวัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมคันนี้เราก็พ่นใหม่นะครับเป็นสีดำด้าน นะครับ ตัวชายบันไดด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินตามสไตล์รุ่น Wildtrak นะครับมีแถบกันลื่นเป็นสีดำให้นะครับ sport bar ในรุ่น Wildtrak ตัวใหม่เนี่ยตัว Next Gen เนี่ยมันจะเป็นสีเทากาไฟแบบนี้นะครับส่วนราวจับเนี่ยปกติจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ผมก็พ่นเป็นสีดำด้านเช่นกัน ในส่วนของคันนี้ตัวชุดชายกันชนหน้าราวหลังคาแล้วก็ตัวราว sport bar นะครับที่เป็นสีบรอนซ์เงินเนี่ยเราจัดการพ่นเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะมีครอบไฟท้ายให้แบบนี้ หล่อๆเลยไฟท้ายก็จะเป็นเอกลักษณ์ตัว Bi-Turbo นะครับแบบนี้ ด้านท้ายนะครับก็จะมีกล้องถอยหลังให้ กล้องหลังเนี่ยมันจะมีติดมาจากรุ่นอ่ารุ่นนี้มันจะมีติดจากโรงงานแล้วนะครับก็จะเป็นพวกกล้องสามร้อยหกสิบองศามันใช้ตัวเดียวกันนะครับฝังอยู่ใต้โลโก้ขนาดใหญ่แบบนี้เลย ในส่วนของตัวกันชนท้ายจะเป็นสีเทากันนะครับหรือสีเทากาไฟที่เราเรียกกันนี่แหละครับ จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะทั้งหมดสี่จุดตัวนี้ก็จะติดมาจากโรงงานนะครับ ตัว รุ่น Wildtrak เนี่ย จะมีตัวเอกลักษณ์เขาก็จะมีตัว ฟอนต์นะครับตัวฟอนต์เป็นตัวนูนแบบนี้นะครับเป็นรุ่น Wildtrak นะครับเป็นสีดำสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูด้านในฝาท้ายกันนะครับ ในส่วนของตัวรุ่น Wildtrak นะครับฝาท้ายนะครับก็จะมีตัวช่วยผ่อนแรงให้นะครับน้ำหนักก็จะเบานะครับกว่าเดิมนะครับ เบากว่าเดิมค่อนข้างเยอะแล้วก็ในรุ่น Wildtrak นะครับจะมีตัวปลั๊กให้ครับ จะเป็นปลั๊กชาร์จปลั๊กพ่วงนะครับสำหรับสายแคมปิ้งนะจะเป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับแล้วก็จะเป็น เอ ซี สองร้อยสามสิบ จะมีให้ทั้งหมดสองแบบนะครับในส่วนของตัวปลั๊กด้านท้าย อ่า โดยด้านนอกก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ภายในนะครับก็เดิมๆรุ่น Wildtrak นะครับ ก็จะมีตัว แผงข้างนะครับจะเป็นกู่หนังดำเย็บตะเข็บได้นะเป็นสีส้มนะครับแบบนี้เลยสวยๆ ชุดไฟจะอยู่ด้านนี้ทั้งหมดนะสำหรับตัว Next Gen นะครับตัวช่องแอร์นะครับแล้วก็ตัวกรอบตัวเครื่องเล่นวิทยุเนี่ยมันจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดแบบนี้นะครับในรุ่น Wildtrak เป็น push start นะกุญแจรีโมทสองดอกเป็น push start นะครับ หน้าจอนะครับหน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้จะเป็นหน้าจอแปดนิ้วนะครับส่วนหน้าจอเครื่องเล่นตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอสิบสองนิ้วนะครับก็ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับกระจกด้านบนเนี่ยจะเป็นกระจกตัดแสงมีช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับเดินกล้องคันนี้ก็ลูกค้าเดินสายกล้องมาแล้วเรียบร้อยนะครับพวงมาลัย multifunction ครบนะครับเบาะ เป็นเบาะไฟฟ้านะแล้วก็เป็นหนังด้วย หนังเป็นหนังดำแต่เก็บได้สีส้มนะครับ ในส่วนของตัวรุ่น Wildtrak นะครับก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าให้นะครับนี่ เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ช่อง Wireless Charge มีครบนะครับสำหรับ Wildtrak Bi-Turbo ขับสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายก็ จะมีแอร์นะครับ จะมีช่องแอร์อยู่ตรงนี้เห็นไหม สำหรับตัว Wildtrak ก็จะมีช่องแอร์มาให้นะครับ สำหรับแอร์หลังแล้วก็จะมีปลั๊กชาร์จอยู่ด้านล่างนะครับ ของตัวช่องแอร์ ก็หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจแนวแต่งทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ ผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการแล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์นะครับ ลูกค้าสามารถโอนจองออนไลน์ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ Next Gen นะครับ แล้วก็อยากแต่งรถผมมีการแต่งให้ในช่อง YouTube นะครับ ลูกค้าพิมพ์คำว่าปอนฟอร์ดใน YouTube นะครับ คลิปก็จะขึ้นเลย ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ